ข้อความจากท่านมหาเทพมิคาเอล พวกคุณต้องรู้จักตอบสนองในทางที่เป็นบวกอย่างมีสติจนติดเป็นนิสัย แทนทางเลือกลบ จินตนาการถึงทางเลือกที่มีคลื่นความถี่ที่สูงกว่า ทำให้นิสัยในด้านลบๆจนเกิดความเคยชินและค่อยๆจางหายไป ทุกเหลี่ยมมุมในการเนรมิตเริ่มขึ้นจากภายใน แนวคิดและความคิดต่างๆที่เป็นนามธรรมจะถูกสร้างให้ปรากฏขึ้นเป็นจริงได้ ต้องผ่านระยะฟักตัวก่อน จนจะกลายมาเป็นโลกแห่งความเป็นจริงในโลกทางกายภาพ จงจำไว้ว่าประสบการณ์ชีวิตทั้งหมดของคุณ คือผลของคลื่นความถี่ที่แตกแยกกัน คลื่นความถี่ที่สอดคล้องกลมกลืนกันที่พวกคุณฉายเป็นภาพออกมา ทั้งรู้สึกตัวและไม่รู้สึกตัว พวกคุณเป็นผู้สร้างโลกแห่งวัตถุของพวกคุณเองขึ้นมา ในขณะที่พวกคุณดำเนินการสร้างกระบวนการการเรียกคืนพรสวรรค์ และทักษะความสามารถในการเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดของคุณ พวกคุณจะพบว่าความโดดเดี่ยวคือมายาการอย่างหนึ่ง ที่เป็นแรงผลักดันจากอัตตา โดยอาศัยสิ่งเร้าจากภายนอก หรือมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น ซึ่งเป็นวิธีในการแสวงหาความเพลิดเพลิน หรือการตรวจสอบคุณค่าของตนเอง ความต้องการที่จะอยู่อย่างสันโดษ จึงกลายเป็นตัวกระตุ้นเพื่อสลายมันออกไป สำหรับผู้แสวงหาหนทาง คุณต้องรู้จักที่จะอยู่อย่างลำพัง เพื่อแสวงหาตัวตนที่แท้จริงของคุณ มันเป็นเรื่องที่สำคัญยิ่งที่พวกคุณต้องปรับและควบคุมความคิดของคุณเองให้ได้ เพื่อให้จิตที่พร่ำเพ้ออย่างไม่มีระเบียบ กลายเป็นรูปแบบเป็นความนึกคิดที่มีศักยภาพในความเป็นไปได้ ถ้ามันทำให้ดำเนินไปในช่วงระยะเวลานานพอ มันก็เหมือนกับเป็นการตัดร่องกลไกในการบันทึกลงในจิตใจ ออกจากความรู้สึกนึกคิดออกไป จิตใต้สำนึกหรือจิตแห่งอัตตาก็จะรับเอาแต่ความรู้สึกนึกคิดที่ถูกเลือกขึ้นมาเหล่านี้ มาเป็นความจริงของพวกคุณให้ได้ในท้ายที่สุด ทุกๆหนทาง ทุกๆคนต่างก็มีเอกลักษณ์และกระบวนการตื่นรู้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของคุณ คุณจะค่อยๆคลายกำแพงมายาแห่งอัตตาตัวตนในกาลเวลาและวิถีทางของพวกคุณเองได้ ถึงแม้ว่าคนส่วนใหญ่จะไม่รู้ถึงความจริงที่ว่ามนุษย์กำลังมีประสบการณ์อยู่บนระนาบแห่งจิตสำนึกทั้งสามพร้อมๆกันในชั่วพริบตาเดียว นั่นก็คือจักระล่างทั้งสามอันได้แก่ ฐานของร่างกายจิตใจ อิทธิพลทางทิพย์อันแรงกล้า และรูปแบบความเชื่อรวมกลุ่ม จะส่งผลต่อบุคลิกภาพฐานของอารมณ์ ฐานของอารมณ์ซึ่งถูกผลักดันอยู่ภายใต้เงื่อนไขของความทรงจำจากชาติภพในอดีต การเข้ารหัสทางพันธุกรรม DNA ที่ส่งผลมาจากบรรพบุรุษเป็นบรรทัดฐาน ฐานของความอยากแห่งอัตตา การเชื่อมโยงกันระหว่างเงื่อนไขของชาติภพในอดีต และชาติภพปัจจุบัน เป็นแรงผลักดันให้กับอัตตา สะพานที่เชื่อมสู่จิตสำนึกที่สูงส่งขึ้นก็คือหัวใจ ระนาบแห่งจิตสำนึกทั้งสามมีความสัมพันธ์กันดังต่อไปนี้ สัมผัสของกายแห่งอารมณ์ ซึ่งผ่านทางวิญญาณหรือศูนย์หัวใจอันศักดิ์สิทธิ์ จะทำให้กายแห่งจิตสำนึกและกายแห่งจิตใจ ค่อยๆพัฒนาขึ้นโดยผ่านจิตวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ หรือจิตสำนึกรู้แห่งวิญญาณ ส่วนการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนั้น จะเป็นส่วนประกอบส่วนที่3 ซึ่งจะผ่านทางวิญญาณและตัวตนรวมอันสูงส่ง ในขณะที่คุณได้ปรับเข้าสู่คลื่นความถี่ที่สูงขึ้นของแสงสว่าง คุณจะรับรู้ถึงการเลื่อนไหลของกระแสคลื่นลมหายใจแห่งเปลวไฟอันศักดิ์สิทธิ์ ที่เคยถูกเรียกว่าแม่น้ำแห่งชีวิต หรือแม่น้ำแห่งความรัก หรือแม่น้ำแห่งแสงสว่าง มันมีพลังอำนาจที่ซ่อนอยู่ในกระแสของความรู้และความเบิกบาน ที่ถูกเข้ารหัสไว้ภายในแม่น้ำแห่งชีวิตนี้ มันคือรหัสของความเป็นอัจฉริยะแห่งความคิดสร้างสรรค์ พวกคุณจะต้องสัมผัสให้ถึงภูมิปัญญาแห่งจิตใจอันศักดิ์สิทธิ์นี้ให้ได้ก่อน จึงจะเข้าถึงพลังอำนาจแห่งนี้แบบเช่นนี้ได้ เราอยากเตือนความจำให้แก่พวกคุณด้วยว่า มือของพวกคุณเป็นวิวัฒนาการที่สำคัญอย่างหนึ่งในการเชื่อมประสานไปยังสมองของคุณ เพราะว่ามันมีคริสตัลที่เป็นตัวให้กำเนิดพลังงานทิพย์ฝังอยู่ที่ฝ่ามือ มันถูกออกแบบมาให้เป็นตัวกระตุ้นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่แรงที่สุดบางอย่างในกายเนื้อของคุณ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมจึงมีผู้ที่มีความสามารถในการกระตุ้นพลังที่ฝ่ามือ เพื่อใช้ในการรักษาเยียวยาตนเองและผู้อื่นโดยผ่านมือของพวกเขาได้ ซึ่งในอนาคตพวกคุณจะมีศักยภาพในการพัฒนาเซลล์ความทรงจำที่อยู่ภายในนิ้วมือของพวกคุณขึ้นมาได้ใหม่ เพื่อที่พวกคุณจะได้เข้าถึงยังข้อมูลของจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกผ่านทางการสัมผัสและการฝึกฝนที่ดี จะทำให้คริสตัลที่อยู่ในฝ่ามือทั้งสองของพวกคุณ ที่เคยถูกโปรแกรมไว้กลายเป็นเครื่องกำเนิดพลังงานคริสตัลบำบัดได้ด้วยตัวพวกคุณเอง ด้วยการจดจ่อกับการกระตุ้นพลังงานของการบำบัดรักษาที่อยู่ภายในฝ่ามือของพวกคุณ ผ่านการฝึกหายใจแบบ Infinity วิธีการคร่าวๆก็คือ ค่อยๆหายใจเข้าช้าๆ ยาวๆ ให้ลมหายใจลงไปสู่จักระที่3 ตรงกลางท้อง เหนือสะดือ 2 นิ้ว พร้อมทั้งจินตนาการว่าจักระที่3นี้ถูกเติมเต็มไปด้วยแสงสว่าง แล้วค่อยๆจินตนาการทำความรู้สึกว่าแสงสว่างและพลังงานนี้ไหลขึ้นมาตามกระดูกสันหลัง ขึ้นมาสู่ก้านสมอง และไหลทะลุออกไปทางจักระที่7 จากนั้นก็ไหลย้อนลงมาทางหน้าของเรา โค้งเป็นวงกลับลงมาสู่กลางท้องเหมือนเดิม หายใจออกยาวๆ จินตนาการและทำความรู้สึกว่าแสงสว่างและพลังงานอันนั้นไหลออกมาทางหลังไปตามกระดูกสันหลังแล้วลงไปยังก้นกบ แล้วอ้อมมาที่จักระที่1 แล้วไหลย้อนขึ้นมาด้านหน้ามาบรรจบที่กลางท้องเหมือนเดิม พร้อมกับนำพาพลังงานและแสงสว่างที่มากขึ้นกว่าเดิม มาเติมลงไปด้วย ซึ่งเมื่อครบรอบนี้แล้วก็จะได้รูปเลข 8 หรือรูป infinity นั่นเอง ให้ทำแบบนี้ต่อไปจนกว่าจะพอใจ ให้ค่อยๆขยายวงกว้างของเลข 8 นี้ออกไป โดยให้ด้านบนของเลข 8 อยู่เหนือศีรษะของเรา ส่วนด้านล่างของเลข 8 ให้ลึกไปจนถึงโลกเลยทีเดียว ด้วยการจดจ่อในการส่งหรือจดจ่อกับความรู้สึกถึงอนุภาคอดามันทีนแห่งแสงสว่างที่อยู่ภายในฝ่ามือของคุณ ซึ่งจะทำให้ฝ่ามือของคุณเริ่มอุ่นมากขึ้น หรือเกิดความรู้สึกซ่าๆ ซึ่งมันจะใช้เวลาอยู่สักครู่หนึ่ง ก็จะรู้สึกเช่นนั้น แต่พวกคุณก็จะค่อยๆได้รับพลังในการส่งแสงสว่างแห่งผู้สร้าง เพื่อการบำบัดเยียวยาไปยังตำแหน่งต่างๆของร่างกายพวกคุณเองได้ ในอนาคตการบำบัดเยียวยาจะเต็มไปด้วยนักบำบัดที่ทรงภูมิความรู้และทรงพลังด้วยขีดความสามารถในการส่งพลังงานที่เกือบจะเหมือนกับการยิงลำแสงเลเซอร์อันศักดิ์สิทธิ์ไปยังคนไข้ของพวกเขาเพื่อการบำบัดและเยียวยาได้ ซึ่งวิธีบำบัดด้วยพลังเรกิและพลังงานอื่นๆ ก็มีพื้นฐานมาจากความรู้อันลึกลับจากโบราณกาลแบบนี้ พวกคุณคือ Starseed ที่กำลังถูกปลุกให้ตื่นรู้ถึงมรดกตกทอดแห่งสวรรค์ของพวกคุณ ที่เคยถูกเข้ารหัสไว้ภายในอะตอมคริสตัลเมล็ดพันธุ์ ถูกกักเก็บไว้ในจิตใจอันศักดิ์สิทธิ์ด้วย ดังนั้นจงรู้ไว้ด้วยว่าภายในนั้นจะมีประวัติศาสตร์อันแสนเลอค่า อันเลิศเลอในความหาญกล้าและเรื่องราวของความรุนแรงที่ถูกนำมาเรียบเรียงไว้อย่างอลังการ บ่อยครั้งที่มันมักจะเป็นเรื่องของการวิวัฒนาการของมนุษยชาติที่มีเส้นทางอันยืดเยื้อ คุณกำลังจะพบกับการฟื้นคืนชีพซึ่งขีดความสามารถที่อยู่เหนือการสัมผัสของศักยภาพแห่งจิตสำนึกที่สูงขึ้น มันไม่เคยได้ถูกนำมาใช้มานานหลายยุคหลายสมัยแล้ว จะต้องมีการอุทิศตนและใช้ความพยายามที่จะเปิดประตูที่ถูกผนึกไว้นี้ เพื่อเข้าไปสู่ภูมิปัญญาภายในหรือจิตใจอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณ ซึ่งมันเป็นเรื่องสำคัญยิ่งที่พวกคุณต้องหัดที่จะเชื่อถือการนำทางจากภายในของตัวพวกคุณเองอีกครั้งหนึ่ง หัวใจที่มีความรักและความดีงาม จะช่วยขจัดขัดเกลาจิตสำนึกและสรรสร้างความสงบเยือกเย็นให้กับจิตใจ มันจะพัฒนาไปสู่สภาวะแห่งการดำรงอยู่ที่เต็มไปด้วยเสถียรภาพ แต่ต้องไม่ใช่การฝึกฝนแบบชั่วครั้งชั่วคราวนะคะ ที่จะทำให้เห็นได้อย่างชัดเจนในทุกๆด้านด้วยการดำรงอยู่ในโลกทางกายภาพว่า มนุษย์กำลังตื่นขึ้นจากภาพฝันอันลวงตาของหลายๆยุคหลายๆสมัยที่ผ่านมาในอดีต ซึ่งจะเป็นการกระตุ้นแสงสว่างแห่งจิตสำนึกพระเจ้าที่แทรกซึมอยู่ในการสรรสร้างทั้งปวงให้มีชีวิตชีวาขึ้นมาใหม่อีกครั้ง ทุกๆจิตวิญญาณมีรหัสจิตสำนึกที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ ซึ่งเป็นแก่นแท้ที่แข็งแกร่งอยู่ภายในเซลล์ของพระเจ้า รหัสนี้มีการสั่นสะเทือนและสะท้อนถึงกัน หรือมีความสอดคล้องต้องกันในทุกชาติภพอย่างสมบูรณ์ สิ่งหนึ่งที่เป็นความมหัศจรรย์คือการปรับตั้งค่าสัญลักษณ์เฉพาะในทางพลังงานของพวกคุณขึ้นใหม่ เพื่อให้เข้ากับบทเพลงใหม่แห่งจิตวิญญาณของคุณ ด้วยการปรับคลื่นความถี่ต่างๆให้เข้ากัน เพื่อให้ความสั่นสะเทือนได้เข้ากับกระแสธารของแสงแห่งชีวิตที่เชื่อมต่อกับจิตวิญญาณของคุณ เข้ากับส่วนอื่นๆอีกมากมายของตัวตนอันสูงส่งของคุณ ณ เวลานี้ นั่นก็เป็นการเริ่มต้นของกระบวนการเลื่อนระดับของพวกคุณที่แท้จริง คุณยังไม่สามารถทำความเข้าใจได้ว่า คุณได้มีการเชื่อมต่อกับทุกเหลี่ยมมุมของตัวตนอันสูงส่งทั้งหมดของคุณเองอย่างมั่นคงได้อย่างไร ซึ่งสิ่งที่ดีที่สุดของการตื่นรู้ที่น่าฉงนฉงายก็คือ ตอนที่พวกคุณรู้ตัวว่า คุณคือเหลี่ยมมุมหนึ่งของรูปธรรมแห่งแสงสว่างหลากมิติอันยิ่งใหญ่ เราขอเตือนความทรงจำถึงข้อเท็จจริงอันสำคัญนี้ให้กับคุณอีกครั้งว่า การสร้างสรรค์ทั้งปวงมันเป็นการเคลื่อนย้ายรูปแบบคลื่นการสั่นสะเทือนอย่างต่อเนื่อง ที่จำเพาะเจาะจง ซึ่งเรียกว่าสัญลักษณ์เฉพาะทางของพลังงาน หรือช่วงคลื่นเสียงทางพลังงาน พวกคุณจะถูกระบุตัวจากสัญลักษณ์เฉพาะทางพลังงานของพวกคุณ และบทเพลงทางจิตวิญญาณของพวกคุณที่ได้กำหนดความสว่างไสวของสนามออร่าของพวกคุณ สัญลักษณ์เฉพาะทางพลังงานของคุณจะประกอบด้วยความถี่ต่างๆของกายเนื้อในสภาพแวดล้อมของมิติที่ 3 มิติที่ 4 ของพวกคุณ ความถี่ที่สมดุลของมิติที่ 4 และมิติที่ 5 ได้ถูกกักเก็บไว้ในตัวตนภายในของคุณเอง กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของบทเพลงแห่งจิตวิญญาณของคุณ ผู้อันเป็นที่รักทั้งหลาย ขอจงมั่นคงความคิดนี้ไว้ในจิตใจของพวกคุณเถิด ว่ามันมีสนามพลังของจิตสำนึกทั้งปวง ที่มาอยู่รวมกันจำนวนมาก อย่างเหลือคณานับ พวกคุณกำลังอยู่ในกระบวนการเชื่อมต่อกับพลังงานแม่เหล็กของสนามพลังงานรวมแห่งจิตสำนึกอันมากมาย คุณกำลังเริ่มที่จะปรับเข้าสู่การสั่นสะเทือนแห่งเจตนาอันศักดิ์สิทธิ์ และภูมิปัญญาอันศักดิ์สิทธิ์ ความรักอันศักดิ์สิทธิ์ ในอนาคตอันใกล้นี้พวกเราจะพูดถึงลำแสงสีแห่งพระเจ้า สำหรับจักรวาลย่อยแห่งนี้ให้มากขึ้น จะบอกถึงแผนการอันศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังอัปเกรด ซึ่งทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมหัศจรรย์สำหรับการก้าวหน้าในอนาคตของมนุษยชาติ แบบพิมพ์เขียวอันศักดิ์สิทธิ์ในตอนนี้กำลังเปลี่ยนจากการทดลองในแบบแบ่งแยกและแบบทวิภาวะ มาสู่โลกแห่งความเป็นจริงของการกลับมารวมตัวกันใหม่ การบูรณาการ การขยายตัวแบบใหม่ ให้พวกเราได้ฟื้นความทรงจำคุณด้วยข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับลำแสงสีหลักที่สำคัญทั้ง 3 ลำแสงสีย่อยอีก 4 ที่เมื่อครั้งอดีตมันได้ปลดปล่อยรังสีให้กับมนุษย์ที่มามีประสบการณ์ในจักรวาลย่อยแห่งนี้ The Blue Ray เป็นพลังงานลำแสงสีแรกๆของความสั่นสะเทือน ด้วยเจตนาอันศักดิ์สิทธิ์ทางจิตใจที่มาจากพระบิดาพระมารดาแห่งเราจะเข้ามายังสนามออร่าก่อนเป็นอันดับแรก จากนั้นมันไปกระตุ้นศูนย์และจักระสำคัญที่บริเวณศีรษะก่อน แล้วจึงทำการแทรกซึมผ่านไปทั่วส่วนที่เหลือของร่างกาย The Yellow Ray เป็นพลังงานของลำแสงสีที่สองของการสั่นสะเทือนของความรักและความเห็นอกเห็นใจ ที่มาจากพระบิดาพระมารดาแห่งเรา หลั่งไหลเข้ามาสู่สนามออร่าก่อนเป็นอันดับแรก จากนั้นมันจะไหลไปสู่จักระลำคอ ต่อมไทมัส และจักระหัวใจก่อน แล้วจึงแทรกซึมผ่านไปทั่วกายเนื้อทั้งหมดของเรา The Pink Ray เป็นพลังงานของลำแสงสีที่ 3 มีลำแสงสีย่อยๆอีก 4 ลำแสงคือ The White Ray The Green Ray The Golden Ruby Ray และ Violet Ray จากผู้แปลค่ะ ที่เป็นลำแสงสีแห่งบุตรธิดาจะกระตุ้นให้เกิดคลื่นสั่นสะเทือนทางเชาวน์ปัญญา จะหลั่งไหลไปทั่วสนามออร่า ที่จะเน้นหนักไปที่ศูนย์โซลาร์เพล็กซัส หมายถึงจักระที่ 3 จากผู้แปลนะคะ ก่อนแล้วจึงค่อยๆไล่ไปตามจักระที่เหลือทั้งหมด ศูนย์โซลาร์เพล็กซัสนั้นอาจเรียกได้ว่าเป็นศูนย์แห่งสมองของกายเนื้อในสภาวะแวดล้อมของมิติที่ 3 มิติที่ 4 มันเป็นที่พักเพื่อการชำระล้างอารมณ์ต่างๆ ส่วนลำแสงสีย่อยๆอีก 4 ลำแสงก็จะเป็นเรื่องของคุณสมบัติ คุณธรรม และคุณลักษณะที่จำเป็นต่อการเติมเต็มภารกิจของคุณให้สมบูรณ์ในฐานะที่เป็นผู้สร้างร่วมในอาณาจักรแห่งโลกทางวัตถุ การผสานและสอดรับกันของลำแสงสีแห่งจิตสำนึกพระเจ้าทั้ง7นั้น เป็นหนึ่งในขั้นตอนที่สำคัญที่สุดในกระบวนการเลื่อนระดับ พวกคุณต้องสร้างศูนย์รวมแห่งแสงสว่างของพวกคุณเองอย่างมีสติสัมปชัญญะ เพื่อที่จะอ้างสิทธิ์ในการเป็นนาวาแห่งดวงอาทิตย์ ซันชิป ของพวกคุณ นาวาแห่งดวงอาทิตย์ทั้ง3ที่ประกอบไปด้วย ความสว่างไสวของเซลล์พระเจ้าที่เป็นแก่นแท้อันแข็งแกร่งของคุณ บวกกับแสงแห่งจิตวิญญาณ แสงแห่งหัวใจอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณ ซึ่งทั้งหมดล้วนเป็นตัวสร้างความเรืองรองให้กับสนามออร่าแห่งแสงสว่างของคุณ ถึงแม้พวกคุณจะยังไม่มีความสามารถในการเข้าถึงพลังที่เป็นรูปแบบของการสั่นสะเทือนของอาณาจักรที่สูงส่งได้มากยิ่งขึ้น แต่คลื่นความสั่นสะเทือนของทุกลำแสงสี ทุกๆระดับจิตสำนึกของพระเจ้าก็ยังคงส่งถึงพวกคุณทุกคน รวมทั้งโลกอยู่ดีในทุกช่วงขณะของชีวิตพวกคุณ เพราะระบบจักระนั้นมีความสามารถทั้งดึงดูดและปลดปล่อยรูปแบบของคลื่นความถี่ต่างๆที่สูงขึ้น ที่พวกคุณสามารถรับได้นั่นก็คือขีดความสามารถในการหมุนปั่นได้เร็วและสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่จักระของคุณจะทำได้ เพื่อที่พลังในรูปแบบคลื่นความถี่ต่างๆที่สูงขึ้นไป จะได้กระจายไปทั่วทั้งกายเนื้อของพวกคุณ และส่งออกไปสู่โลกได้มากขึ้น พลังงานนั้นมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา มีการสร้างสรรค์ มักจะอยู่ในการเคลื่อนไหวเสมอ การหยุดชะงักจะเกิดขึ้นได้เพียงกรณีเดียวคือในช่วงของจุดหยุดนิ่ง Still Point ของการสร้างสรรค์ในรูปแบบใหม่ๆเท่านั้น หลายปีมาแล้วในอดีตที่คำจำกัดความของคำว่า เทพบนโลก Earth Angel กลายมาเป็นคำจำกัดความโดยทั่วๆไป
ได้
ในการเน้นถึงข้อความสื่อสารต่างๆทางจิตวิญญาณ เพื่อให้เกิดความเข้าใจในเรื่องนี้ได้อย่างชัดเจนขึ้น สิ่งนี้อาจจะหมายถึงผู้ใดก็ได้ที่มีความแน่วแน่ต่อการบรรลุให้ถึงซึ่งการมีอำนาจเหนือตนเอง เพื่อที่เขาหรือเธอจะได้มาเป็นแนวร่วมแห่งผู้พิทักษ์โลก มีจิตวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์มากมายที่ได้ทำข้อตกลงไว้ว่าจะมาอุบัติขึ้นบนโลก เพื่อที่จะเป็นตัวแทนแห่งมหาเทพทั้งหลาย ผู้ที่จะคอยแผ่พลังงานลำแสงสีแห่งจิตสำนึกพระเจ้าอันยิ่งใหญ่ ทั้ง 12 ลำแสงนี้ให้กับมนุษย์ที่มามีประสบการณ์ในจักรวาลย่อยแห่งนี้ จงจำไว้ว่าส่วนที่สำคัญที่สุดของภารกิจของพวกคุณบนโลกก็เพื่อมาช่วยส่องแสงอันเจิดจ้าให้กับมิติที่ต่ำกว่า พวกเราแห่งอาณาจักรเทวะที่อยู่ที่นี่และอยู่ในพลังงานแห่งคุณงามความดี ก็เพื่อที่จะช่วยพวกคุณให้เคลื่อนผ่านช่วงแห่งการวิวัฒนาการ การเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่นี้ไปได้อย่างง่ายดายและสง่างาม พวกคุณต้องขอความช่วยเหลือจากพวกเรา เพราะพวกเราไม่สามารถก้าวก่ายเจตจำนงเสรีของพวกคุณได้ จงเรียกคืนฐานะอันชอบธรรมของคุณในการเป็นผู้มีอำนาจเหนือแสงสว่าง ที่รักทั้งหลาย จงจดจำไว้ว่าในขณะที่คุณกำลังบูรณาการความรู้ทางจิตวิญญาณ เพื่อให้เข้ากับแสงสว่างแห่งสัจจะของคุณในเวลานี้ เราขอให้คุณก้าวต่อไปและแบ่งปันภูมิปัญญาของคุณออกไป เราจะอยู่ใกล้ๆเพื่อคอยนำทาง ปกป้อง และส่งแรงบันดาลใจให้กับพวกคุณเสมอ แต่ที่สุดเหนืออื่นใดก็คือ พวกเรารักพวกคุณ จากท่านมหาเทพมิคาเอลนะคะ ขอขอบคุณเพจข้อความจากต่างมิติโดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ